สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันนะครับแนวโน้มจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับผมพิชจ่ายพิชสตูดิโอนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันนะครับประจำวันที่ 9 นะครับ กรกฎาคม 2567 นะครับ กราฟอันนี้นะครับก็เป็นกราฟ Bitcoin BTC USD นะครับ คือโครงสร้างตอนนี้เนี่ยผม อินว่ามันเป็น ABCDE ไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่อัปเดตไป 2-3 คลิปที่แล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับมันมีอาการแบบปิดเป็น engulf นี่นะครับแท่งแดงใหญ่แท่งนี้นะครับ engulfing นะครับ ทีนี้นะครับก็ถ้าเกิดเมื่อวานนะผมคุยกันไปในคลิปนะครับว่าถ้าเกิดจะมองเป็นขาขึ้นเนี่ยคือมันมองเป็นลงอยู่แล้วแหละเนาะแดงมันกลืนแท่งหน้านะครับแท่งนี้แท่งวันนี้ที่จะปิดเนี่ยยังไงมันก็ต้อง ปิดแบบก็คือมันต้องลงต่อนะครับแต่ทีนี้อารมณ์นะครับมันก็มีแรงซื้อคืนกลับมานะครับในตอนช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้นะครับนึกว่านะผมนึกว่า วันนี้นะมันจะปิดเขียวกลืนทับไอ้แท่งแดงนี้อีกนะปรากฏว่าไม่นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกราฟราคาในชุดย่อยกันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยเอาเป็นว่าผมว่ามันปิดแถวๆนี้แหละนะครับอีก20กว่านาทีเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันปิดน่าจะไม่เกิน 57,000 นะครับแต่ก็ไม่แน่นะตอนจังหวะมันฮุกนี่คือแบบโอ้โหอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวย่อยมาดู time frame 1ชั่วโมงกันนะครับ นี่นะ มีแท่งนี้นะครับแท่งมหาปลัยนะครับช่วงบ่าย 3เลยนะครับ คือนั่งๆอยู่นะ มันก็ดีดขึ้นมาแบบพุ่งพุ่งแบบพุ่งพล่านเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ ก็ทำให้ผมตอนบ่ายนะผมก็อัปเดตอยู่ในเพจนะว่าโหมันเล่นสนักเลยนะครับ ตอนนี้นะครับจะมองเป็นคลื่นอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้นะผมยังให้น้ำหนักเป็นคลื่น A ไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บท่อนนี้นะครับเป็นคลื่น A นะครับ จบ A ตรงนี้นะครับ ท่อนนี้นะครับมันก็จะกลายเป็นคลื่น B นะครับ ผมว่านะเดี๋ยวยังไงราคามันต้องปรับตัวขึ้นไปเป็นคลื่น C นั่นแหละนะครับ อาจจะอยู่ที่แถวๆประมาณสัก 60,000 นะให้ประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ ก็ มีโอกาสนะที่มันจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับมันจะขึ้น ไปเลย มันก็ต้องมา test ไอตัว 58,000 อีกทีหนึ่งนะวันนี้เนี่ยก็คือถ้ามันเบรก 58,000 ได้นะเป้าหมายอาจจะอยู่แถวๆประมาณสัก trend line นะประมาณสัก 60,000 61,000 62,000 อยู่โซนนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ไม่นอนนะแต่ผมยังไงผมตอนนี้นะเปลี่ยน ระบบความคิดใหม่ละตอนนี้นะก็ไม่ได้มองว่ามันจะขึ้นละนะครับ ก็คือมันต้องไป test เส้น ไปชนชนไปดันดันดุนดุนก่อน แล้วก็อาจจะร่วงลงมามา test ใหม่อีกทีอะไรเงี้ยว่ากันไปนะครับ แต่ถ้า scenario นะมันเป็นแบบแทงทะลุขึ้นมานะ ตรงนี้ก็เป็นจุด buy ตาม strategy ของ การ break trend line นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะ ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ คือถ้ามันเบรกทะลุไปเลยนะครับคลื่นชุดนี้เนี่ยก็คือจะนับเป็น 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามันยังไม่เบรกนะก็ยังไม่เรียกว่ายังไม่ทำอะไรนะครับ ถึงแม้ว่า breakout ไปแล้วนะครับ ก็คือเข้าได้ไม้เดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ retracement ลงมานะครับ ลงมาดูก่อนนะว่ามันจะยืนไหวไหม ถ้ายืนไหวก็คือมีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อได้นะครับ อันนี้นะก็เป็น strategy อัปเดตเบื้องต้น แต่ตอนนี้นะครับก็คลื่นที่เราท่องกันอยู่เนี่ย ผมยัง predict ไม่ได้นะ แต่ว่า ดูจากสถานการณ์คร่าวๆนะครับ จากตรงนี้เนี่ย อุ้ยโทษทีนะครับ ลบหายไปหมดเลย ดูจากสถานการณ์คร่าวๆตรงนี้นะครับ ผมคิดว่านะครับ ตัว กราฟนะครับ อาจจะมีโอกาสที่มันจะไป test แถว 60,000 นะครับ เดี๋ยวเราวัดเป้าชุด retracement ตรงนี้ดูก่อนนะครับ ปั๊บ ตอนนี้นะครับก็คือมัน retest ไปยังไม่ถึงตัว 50,000 คือไม่ถึง 0.5 นะครับ คือผมว่าเป้าหมายเนี่ยอยู่แถวๆ 60,000 ตรงนี้นะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับ ที่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ย A B อาจจะ B ตรงนี้ไปเลยนะครับ B ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จบคลื่น B ตรงนี้เรียบร้อยเนี่ย ไม่แน่ว่าขยักนี้เป็น B นะครับ หรือขยัก ตรงนี้แหละนะครับ ที่เป็น B นะครับเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราวัดชุดนี้นะครับ A B นะครับ C ก็จะอยู่แถว 59,000 ถึง 60,000 นะครับ โซนนี้นะ เป็นโซนให้ไป TP นะครับ โอเค แผนจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมองขึ้นนะ ก็ผมว่าโซนนี้แหละนะ น่าจะไปติดแนวต้านเนี่ย ปึ้ง ชนแถวนี้แหละนะ อาจจะไปทะลักไปถึง 61,000 แต่คิดว่าไม่น่าถึงนะ อันนี้โดยส่วนตัวนะครับเนี่ย มันน่าจะเป็นเป้า 61.8 นี่แหละนะ ไปชนแถวนี้ มนุษย์ short น่าจะ short กันเยอะนะครับ โซนตรงนี้นะ 60,000 นะ <laughs> แล้วก็เนี่ยมันน่าจะวิ่ง gap อยู่ใน60,000 50,000 ถึง 60,000 อยู่โซนนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ ตรงโซนนี้นะครับ มันจะกลายเป็นคลื่นเป็นเนี่ย ลงมาเป็น A นะครับ แล้วตรงนี้ไป B นะครับ แล้ว C เนี่ยมันจะวิ่งเป็น อาจจะเป็น diagonal หรือเป็นอะไรเงี้ย ไม่แน่ใจนะครับ 1 2 3 4 5 อันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะว่ามันเป็นไปตามที่คิดอย่างนี้หรือเปล่า หรือไม่งั้นก็ 1 2 3 4 e 5นี้อาจจะไปไกลนะครับ แล้วค่อยกลับมาอย่างเงี้ยนะ ไปล้าง liquid ก่อน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้นะ แบบว่าลงให้ลึกสุดใจนะครับ ให้แบบ ชาว ทุกชาวนะ ให้ชาว long เนี่ยไส้แตกกันไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันเป็นไม่ได้หมดแหละนะ เพราะว่ามันมี gap นะครับ gap ที่มันพุ่งขึ้นนะครับ ลองดูใน time frame week นะ gap ตัวนี้เนี่ย gap เนี่ยแท่ง imbalance พวกนี้นะครับ <laughs> มันค่อนข้างยาวนะครับ เนี่ยแท่งเริ่มตั้งแต่แท่งนี้นะครับ gap เนี่ยมัน ไอ้ fair value gap ครับ มันค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ เลยแบบโอ้โหมาคือมานะครับ เนี่ยแถว 43,000 44,000เนี่ยก็มีนะครับ เนี่ยแท่งนี้นะเนี่ยโซนนี้ทางโซนนะครับ โซนนี้เป็นไปได้หมดนะครับ คือถ้าทะลักหลุด 50,000 ลงมาเนี่ย มันก็จะมีด้านล่างเนี่ยรออยู่ด้วยนะครับ <coughs> ซึ่งก็จะเป็นฟิโบนัชชี200นะครับ 2.0 นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าผมยังให้เบอร์นะอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับ ถ้าเกิดมองในขาลงเนี่ย ก็ยังมองอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้มองระยะยาวไปเลยนะ แต่ว่าในระยะสั้นนะ ก็ใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ย มีโอกาสนะที่มันจะขึ้นกลับไป test ตรงนี้นะครับ แต่ scenario นี้นะครับก็ ถ้าเกิดมองขึ้นนะครับ มันไม่ควรจะลงมาหลุดพวกแนวพวกนี้แล้วนะครับ ก็คือมันก็จะเอามาเป็น strategy ในการแบบเทรดระยะสั้นเนี่ยได้ประมาณหนึ่งนะครับ คือสมมุติว่าเราจะเข้าแล้วเราก็จะสามารถหาจุด stop loss ได้แล้วนะครับ วันนี้นะถ้าใครมองขึ้นนะครับ มองกาวว่ามันจะขึ้นต่อนะครับ เนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นขึ้นชุด A B C นะครับ ถ้ามองประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเกิดตีเป้าเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ยอยู่ประมาณวิ่งไปประมาณ 60,000นะครับ กินไปประมาณสัก 400 ดอลในโซนนี้นะครับ หรือ 3 3 400 ดอลตรงนี้นะครับ ก็ แนะนำว่าสมมุติว่าเราเข้า position ไปนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงวันนี้เลยนะ ก่อนปิด เนี่ยก็ วาง stop loss ไว้ตรงนี้นะครับ วิ่งไป 60,000นะครับ risk reward ratio อยู่ประมาณ 1.1 ต่อ 1.5 นะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะครับ หรือจะวาง stop loss ไว้ที่แถว 55,000นะครับ ไปกินแถว 60,000 นี่แหละนะ Risk reward ratio อยู่ประมาณ 2 1 ต่อ 2 นะครับ ก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ อันนี้นะ แต่ว่า <laughs> ไม่รู้นะว่ามันจะลงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เนี่ยมันเริ่มมีอาการแบบ อ๋อ เหมือนไม่ค่อยจะสู้แล้วอะเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไว้วางใจมันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าอัปเดตประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับยังมันต้องไป test แถว 60,000 ก่อน ถ้าเบรก60,000 ได้ อาจจะมีย่อใหญ่นะครับเนี่ยอันนี้ในมุมมองผมนะครับ ถ้ามันน่าจะประมาณนี้แหละนะ มันตกเหวลงมาลึกนะครับ ยังไงมันก็ต้องมี retest คืนกลับไป และยังไงก็ตามนะ มันต้องกลับลงมา test low ด้านล่างมันนะครับ ผมเองก็ยังรอคอยแถวแถว low เดิม หรือลึกกว่า low เดิมอยู่แถวโซนนี้นะครับ อันนี้นะ โดยส่วนตัวลึกๆ ก็ตอนนี้ งดเทรดในขา long ไปก่อนของผมเองนะ โดยส่วนตัวเพราะว่าโดน stop loss แล้วก็เจ็บมานะครับอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้นะ ขอเอาแค่วิเคราะห์ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ ทั้ง ipitch Studio แล้วก็ช่องในเครือนะ Everyday Trade แล้วก็ PT Computer กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปก่อนแล้ว วันนี้ต้องรีบไปทำงาน